ดีมากค่ะ น้องๆเล่นกันดีมาก แล้วก็ ยู เอส เอ ดีมาก มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเขาอันดับโลกอ่ะ เรารู้สึกดีมากเลยอ่ะ หนูรู้สึกดีมากๆที่ได้ fight กับเขาอ่ะ หนูรู้สึกแบบ wonderful มากวันเนี้ย เราเตรียมเราทำการบ้านได้ดี ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชค่ะ เราทำการบ้านได้ดีมาก มัน full team แน่ๆ มันกลับมา full team แล้วทุกคนอยากเห็นอะไร มันก็จะได้เห็นแน่ๆ เพราะว่าหนึ่งเราได้พักหนึ่งอาทิตย์ด้วยค่ะ แล้วเราได้กลับไปฝึกซ้อมที่ประเทศไทยด้วย อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเตรียมตัวได้เลยค่ะ เตรียมกรี๊ดอีกแน่นอนค่ะ
ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ เกมที่เราได้เรียนรู้นะครับหลายๆอย่างจากเกมนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงอเมริกานะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับ ต้องยอมรับพอเขาเปลี่ยนสามผู้เล่นหลักลงมาเนี่ยทำให้ระบบการรับของเขาเนี่ยดีขึ้นเยอะ แล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟเพื่อทำลายเกมรุกเราเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับ เราเล่นของเขาค่อนข้างยากเพราะบล็อกใหญ่มากนะครับ แต่ต้องชื่นชมจากเรานะครับ มีการเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการเล่นที่จะเล่นกับทีมที่สูงใหญ่เนี่ยวันนี้ได้ลองทำแล้วก็บางลูกประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขเพื่อจะพัฒนาต่อให้ไปสู่สนามสามนะครับ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับที่ส่งแรงใจเชียร์พวกเราทางบ้าน แล้วต้องขอบคุณนะครับ วันนี้ในสนามนะครับที่ส่งแรงเชียร์เสียงเชียร์ให้กับพวกเรานะครับ พวกเราได้มีกำลังใจต่อสู้กับทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ถึงจะแพ้แต่ผมว่านักกีฬาของเราทำดีที่สุดแล้วครับผม